สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเลนนั่นเองนะซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Anime Warrior Simulator นะโอเคก็ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงเดี๋ยวเกมมันก็จะอัปเดตแล้วนะหรือประมาณตอนช่วงเที่ยงคืนไหมประมาณตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวเกมเกมนี้ก็จะอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้นะผมมีอะไรจะมาแอคเพื่อนๆนะจะมาแบบว่าโชว์ให้ดูคลังของผมที่ผมสุ่มได้นั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะไปโชว์เนี่ยก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์
Okay.
subscribe ด้วยนะแล้วเราเนี่ยจะเดี๋ยวเราจะตัดเข้า intro ก่อนเลย
หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux หรือยังถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะมาโชว์นี่เพื่อนๆดูนะผมจะกดเข้าไปที่ Warrior ปึ๊บ นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเซเลบผมมีทั้งหมดสามตัวนะเป็นตัวลับที่ผมมีทั้งสามตัวเลยนั่นเองนะแล้วก็จะเป็นเซเลบแบบว่า โอ พี หนึ่งตัวหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็น buff หมัดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น buff ลุงนะอันนี้เป็น buff ลุงนะอ่าอันนี้เป็น buff เหมือนดวงตาแล้วก็อันนี้เป็น buff Baller นั่นเองนะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสุดอยู่นะเออรอบรอบนี้เนี่ยผมสุ่มได้ค่อนข้างสุดเลยนั่นเองนะนี่ได้มาประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ทีมผมเนี่ยในคลังของผมเนี่ยมีตัวรับทั้งหมดหกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีเซเลบสาม มีตัวปู่เนเทโรอีกสองแล้วก็มีโทมูระอีกหนึ่งนะดูดิโอ้โหประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องถอดออกไม้ออกนะอุตส่าห์มี buff ปีกแต่ก็ต้องถอดออกเพราะว่ามันมันเป็น โอ พี หนึ่งนะมันไม่โหดนะตัวนี้ยังเป็น โอ พี สองนะมันยังโหดกว่าพวกปู่เนเทโรเดี๋ยวว่าจะปั้นตัวนี้เป็น โอ พี สามด้วย แล้วก็ตัว buff มงกุฎเดี๋ยวก็ต้องปั้นด้วยนะเพราะ buff มงกุฎนี้ก็จำเป็นนะไม่งั้น damage มันจะน้อยเกินไปนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ย ดี พี ซี ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดหนึ่ง เอ็ม นะแล้วก็มี ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ สามจุดสองหนึ่ง บี นั่นเองนะนี่เป็น ดี พี เอส แล้วก็ ดี พี ซี แล้วที่เหลือก็จะเป็นค่า stat ต่างๆซึ่งตอนนี้ผมสุ่มไข่มาแล้วทั้งหมด สองจุดเจ็ดเจ็ด เอ็ม ก็ถ้าถามว่าสุ่มตรงทางด้านของตู้นี้เยอะไหมผมมองว่าตู้นี้ผมสุ่มไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆผมสุ่มไป มันดูยังไงว่าผมสุ่มไปเท่าไหร่ตรงนี้เหรอ ห้าสี่แปด เค นะผมสุ่มไปประมาณ ห้าแสนกว่ารอบใช่ปะ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คด่าน My Hero นะว่ามันแตกต่างหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่าผมสุ่มไปกี่รอบอ่ะอย่างอันนี้ผมสุ่มไปล้านกว่ารอบนี่อันนี้ผมสุ่มไป หนึ่งจุดสามสี่ เอ็ม นะล้านรอบได้มาแค่ตัวเดียวกับ ตู้ของเอ่อกับตู้ Fairy Tail เนี่ยผมสุ่มไปแค่ ห้าแสนรอบเนี่ยผมได้มาถึงสามตัวเลยนะและยังเป็น โอ พี หนึ่งอีกหนึ่งตัวนะซึ่งเป็นอัปเดตที่ผมเนี่ยดวงดีมากๆนะโอ้โหได้มาสามตัวแล้วแบบว่าสุ่ม buff เนี่ยได้ buff ลุงด้วยนะได้ โอ พี หนึ่งแล้วก็ได้ buff Baller นะซึ่งจริงๆอยากจะสุ่ม buff มากกว่านี้นะแต่ แต่ผมเหลือปีกอยู่แค่ประมาณเจ็ดอันนะผมคิดว่าผมไม่น่าจะดวงดีหรอกแต่ว่าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปฟาร์มหินมาสุ่มให้โทมูระนะต้องการ buff ให้โทมูระที่มันดีขึ้นนะเพราะหินด่านโทไอ้ด่านมาฮีโร่เนี่ยมันฟาร์มง่ายมากๆโอเคมาเพื่อนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูรีวิวของทางด้านของตัวละครมันก่อนเลยนะว่ามันโจมตีอะไรยังไงระหว่างของเซเลบนะ จะใส่ทั้งเซเลบทั้งสามตัวเลยแล้วกัน อ่ะดู ฟึบ ซึ่งมันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะตีเร็วกว่าคนอื่นเขาเพราะมันเป็น buff ลุงนั่นเองนะนี่ฟึบ นี่เป็นบอลม่วงๆอย่างนี้ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ดู ไม่ได้ดูอันนี้นะเพื่อนๆไม่ได้ดูเอ่อ Fairy Tail นะก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากดูดิ เห็นปะ ซึ่ง ดี พี เอส ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ อ่ารอดูมันตี ปุ๊บแต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เอ็ม ป่ะประมาณนั้นแต่มันตีไม่พร้อมกันนะเพราะมันตีแตกต่างกันนะ
Okay.
นี่มันใช้มาปุ๊บ อ่ะตัวนี้เพิ่งใส่ตัวนั้นกระโดดออกแล้วโอเคก็ ดี พี ดี พี เอส เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะตอนค่าคงที่แต่ถ้าใช้ ulti เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สอง สาม บี ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเนี่ยผมเนี่ยขออนุญาตเก็บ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 กล่องก่อน โอเคเดี๋ยวไปเก็บกล่องอีกด่านหนึ่งด้วยซึ่งก็ต้องมี วี ไอ พี นะถึงจะเก็บได้นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก็บได้นะตรงนี้ ได้เงินเยอะนะ ได้เงินถือว่าค่อนข้างเยอะเลยมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาทางหน้าของตัวรับด่านสุดท้ายนะด่าน Fairy Tail ไปตีด่าน Fairy Tail นะซึ่งตอนนี้เออใช่ในในตู้นี้ตอนนี้เอ็นตู้ Enchanter เนี่ยตอนนี้ผมทำตัวนี้เพิ่มนะผมก็ไม่รู้จักนะว่ามันคือตัวอะไรนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยดู Fairy Tail เออประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวรับทั้งสามตัวเนี่ยมาลุมตีตัวนี้นะซึ่งผมจะใส่ buff มงกุฎดีไหมแต่ว่าไม่เอาตัวมงกุฎส่งไปไม่เอาไม่เอาใส่แบบนี้แหละนี่ไปเลย ดูนะว่าผมจะใช้เวลาตีนานเวอร์แค่ไหนแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายังไงก็นานนะเพราะว่า ตัวละครเนี่ยมัน มันถือว่ามันเหลือน้อยลงนะอ่ะถ้าใส่ประมาณนี้ ดี พี ซี ผมเหลือที่เท่าไหร่ ดี พี ซี ผมเหลืออยู่ที่สี่เอ้ย สิบสี่จุดหก เอ็ม ถือว่าไม่ได้แย่นะ สิบสี่จุดหก เอ็ม เนี่ยดูดิ ก็ดูตี อืมไม่ได้แย่นะนี่ตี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 ก็เป็นประมาณนี้ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบนาทีหนึ่งไหมหรือว่าประมาณสามสิบวิเลือดมันลดไปประมาณ ห้าสิบ บี นะถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่นะแอบถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่ก็ไม่ได้นานมากจนเกินไปโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการใส่ buff damage เพิ่มเติมไปอีกนิดหน่อยนะเพื่อความเร็วนั่นเองนะอ่ะเรามาดู ดี พี ซี กัน ดี พี ซี อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง เอ็ม แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ สองจุดสองสาม บี นั่นเองนะก็ถือว่าค่อนข้าง แรงเลยแล้วก็ตีเร็วกว่าเดิมเออ นี่มันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะใช้ ulti บ่อยๆกว่าคนอื่นเขานะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวไหนเพราะว่าแบบไอ้ buff ไอ้ buff ลุงอันเนี้ยผมไม่เห็นความแตกต่างในตัวละครเลยนะคือตัวละครมันก็หน้าตาเหมือนกันหมด เออแต่ถ้าเป็นพวก buff ปีกเนี่ยมันจะมองเห็นเป็นเหมือนปีก buff มงกุฎเนี่ยจะมองเห็นเป็นเหมือนมงกุฎนะเออแต่พอเป็น buff อันนี้ที่มองไม่รู้เรื่องเลยว่าอันไหนนะแต่ถ้าจากที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะตัวนี้มันใช้ ulti เร็วนะเนี่ย ตัวตัวด้านนี้มันใช้ ulti ไวโอ้บอสใกล้ตายแล้วนะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นไม่นานเอ้ย หมุน spin โอเค ก็ไม่มีดวง ก็นึกว่าจะได้ตัวนี้นะ ถ้าได้ก็ดีนะ ผมอยากได้อยู่เหมือนกันนะ ยังไม่ได้เลย อย่างน้อยหมุน spin แล้วได้ก็ดี โอเค อันนี้ถือว่าใกล้ตายนะ ใช้เวลาถือว่าค่อนข้างไวอยู่นะ ไม่ไม่ได้นานมากจนเกินไปนะผมว่า นี่ใช้แค่สามตัวนะ ยังไม่ได้ใช้ครบทีมเลยนะ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็บอสตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับเจ้าตัวใหม่เซเลฟนะ ตัวลับใหม่เซเลฟที่ผมได้มานะ ผมก็มันไม่มีอะไรมากนะทุกคน คลิปนี้ก็แค่อยากจะมาขิงเพื่อนๆเฉยๆแล้วเพื่อนๆล่ะในอัปเดตของอ่าอีเวนต์ Fairy Tail เนี่ยเพื่อนๆได้ตัวลับกันกี่ตัว หรือยังไม่ได้ตัวลับกัน หรือว่ามีใครได้ตัวลับ shiny กันบ้างก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วย โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ spoil ของอัปเดตต่อไปนิดนึงก่อนอัปเดตไป แต่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันหมดละโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เปิดมาที่หน้า Discord ของทางเกมนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าเอ่อ spoil นะอัปเดตหน้า ซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งภูเขาหัวกะโหลกแบบนี้เนี่ยใครๆก็น่าจะรู้กันอยู่ว่ามาจากอนิเมะเรื่อง Black Clover ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ถ้าไม่เป็นผมว่าน่าจะเป็นตัวลับเนี่ยน่าจะเป็นจูเลียสนะ ผมว่าน่าจะเป็นจูเลียสไม่ก็ไม่ก็หรือมันจะเอาแบบ peak ๆหน่อยมาเป็นยามิเลยไหมเออนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยขออภัยที่พูดเสียงดังไม่ได้นะพอดีว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนเวลาที่แบบว่าคนเขาพักผ่อนนะนะก็ไม่อาจจะเสียงดังมากได้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ bye